ถ้าคุณผู้ชมในที่นี้นะคะ คิดว่าเรื่อง
นาวสีโสดสีเลิฟ
เป็นเรื่องจริง
แกสมควรตาย
ทั้งหยุมหัวกันตลอดเวลาอย่างบิววราพร โบกัญญารัตน์แม่แมว บาสบางบอน
ผู้หญิงหัวขาด
ถ้าคุณผู้ชมในที่นี้นะคะ คิดว่าเรื่อง
นาวสีโสดสีเลิฟ
เป็นเรื่องจริง กดค่ะ
และคุณผู้ชมที่คิดว่าเรื่อง
นาวสีโสดสีเลิฟ
เป็นเรื่องจริงมี หกสิบสี่ คนครับ
สรุปว่าสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมส่วนใหญ่ที่นี้นะคะ คิดว่าเรื่อง
นาวสีโสดสีเลิฟ
เรื่องจริง แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณคิด ถูกค่ะ
มีพี่สามคนชื่อพี่ดาวพี่ป๋องพี่ต่อพี่ป๋องกับพี่ดาวเป็นแฟนกันพี่ต่อก็แอบชอบพี่ดาวอยู่พี่ป๋องต้องไปทำงานที่กรุงเทพเพื่อเก็บเงินมาขอพี่ดาวแต่งงานพี่ต่อรู้ว่าพี่ป๋องจะกลับมาขอพี่ดาวแต่งงานจะวางแผนฆ่าพี่ป๋องพี่ป๋องไปรับพี่ดาวมาทานข้าวที่บ้านออกมาจากบ้านพี่ดาวได้ไม่นานแกก็เจอกับเส้นเลือดขึงอยู่กับต้นไม้สองข้างทางมีแต่ตัวพี่ดาวนั่งอยู่บนรถหัวพี่ดาวอยู่กับกอไม้ข้างทางพี่ต่อรู้ข่าวว่าพี่ดาวตายตกใจช็อกเสียสติพี่ป๋องก็บวชจนตอนนี้ยังไม่
เป็นเรื่องจริงของ
คุณนิพาดาขันเงิน ค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์
รับรางวัลจากทางรายการไปเลยครับ